สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ มาพบกับ Kru Gene กับตอนคำช่วยกริยานะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วเช่นเดิมครับ Kru Gene เอามาจากหนังสือบรรทัดฐานภาษาไทยเล่มที่ 3 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าคำช่วยกริยาคืออะไร คำช่วยกริยาไม่ใช่คำกริยานะครับ ไม่ใช่คำกริยาเนาะและจะไม่ปรากฏตามลำพัง แต่จะต้องมาคู่กับคำกริยานะครับ และจะอยู่ข้างหน้าคำกริยาเสมอนะครับ เอาไว้บอกความหมายทางไวยากรณ์เนาะมาดูตัวอย่างนะครับ คำช่วยกริยาที่ใช้แสดงเวลานะครับ ก็อย่างเช่น บอกอดีต บอกอนาคต บอกว่าขณะนั้นเกิดอะไรขึ้น หรือบอกความเป็นประจำความถี่นะครับ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นเพิ่งสิ้นสุดไปนะครับ ก็จะเป็นคำพวกนี้นะครับ ได้จะกำลังมักเพิ่งพวกนี้นะ หมอได้ผ่าเอาเนื้อร้ายออกหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาคู่กับคำว่าแล้วใช่ไหมได้จุดๆแล้ว หมอได้จุดๆแล้วฉันได้จุดๆแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งได้เนี่ยมาคู่กับคำว่าผ่าใช่ไหมครับ ได้ผ่า ฉันจะไปหาเขาพรุ่งนี้จะตรงนี้แสดงอนาคตว่า จะทำนะจะไปนะครับ มาคู่กับคำว่าไป ผมกำลังอาบน้ำอยู่กำลังบอกเหตุการณ์ณขณะนั้นนะครับกำลังอาบนะครับ เขามักออกไปวิ่งที่สวนสาธารณะ มักบอกความถี่บอกว่าเกิดประจำหรือเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ออกไปเนาะก็เขามักออกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น มาคู่กับคำกริยาออกนะครับ นาฬิกาเพิ่งตายก็เพิ่งจะสิ้นสุดไปนะครับ สำหรับคำช่วยกริยาต่อมาก็จะเป็นการแสดงการคาดคะเนขอร้องแล้วก็บังคับนะครับ ก็จะมีคำว่าคงคำว่าจวนคำว่ายังคำว่าต้องคำว่าโปรดนะครับ ตัวอย่างนะครับ เย็นนี้ฝนคงตกแน่คาดคะเนนะครับ คาดคะเนว่าคงจะตกนะ เราจวนจะถึงแล้วนะครับ จวนแปลว่าใกล้เนาะใกล้ถึงนะครับ เขายังรับราชการอยู่ไหมยังคง อยู่มั้งนะครับอยู่มั้ง คุณต้องคืนเงินผมนะต้อง คำว่าต้องเป็นบังคับแล้วนะครับ โปรดงดสูบบุหรี่ ก็ขอร้องใช่ไหมครับ แสดงผู้ถูกกระทำครับคำช่วยกริยาแสดงผู้ถูกกระทำก็มี2คำที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือคำว่าถูกกับคำว่าโดน รถเราถูกชนท้ายกับเจ้าตูบโดนขังนะก็เป็นคำช่วยกริยานะครับคำว่าถูกเนี่ยก็คือมาคู่กับคำว่าชนคำว่าโดนมาคู่กับคำว่าขัง คำช่วยกริยาบางคำมักใช้ร่วมกับคำว่าไม่ บางคำจะใช้คู่กับคำว่าไม่ จะไม่ใช้คำเดียวนะอย่างเช่นเขาไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับเขาไม่ค่อยออกกำลังกาย งานนี้เขาไม่ยักกะมา อันนี้เป็นภาษาพูดเนาะ เขาไม่ยักกะมาเนี่ยนะครับ เขาไม่สู้จะแข็งแรงนัก นี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราจะตัดออก เราก็จะตัดออกทั้งคู่เลยนะครับ เราจะไม่ตัดแค่คำว่าไม่คำเดียว เราจะตัดออกทั้งคู่เลย เขาไม่ค่อยออกกำลังกาย เขาค่อยออกกำลังกายเนี้ยไม่ได้นะครับ เราต้องตัดออกทั้งคู่เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเอาคำว่าค่อยออกคำเดียว เป็นเขาไม่ออกกำลังกาย ความหมายก็จะเปลี่ยนนะครับ เนาะ โอเค หมดแล้ว คำช่วยกริยามีแค่นี้เองนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ยากด้วยนะครับ โอเคนะ สำหรับคำช่วยกริยาก็คือคำที่ไม่ใช่คำกริยา อยู่ตามลำพังไม่ได้ แล้วก็ต้องมาคู่กับคำกริยาคำอื่น เอาไว้บอกความหมายทางไวยากรณ์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ